พวกเรา เดี๋ยวเราจะมา ขึ้นกันเถอะได้เลยดู ฮะขึ้นมาเร็ว โอ้นี่ไง ของพวกเรา ไปกันเถอะได้ เข้ามาเร็ว ได้เลยไปโรงแรมนี้ต้องดีแน่ ไปเอาเก็บของกัน ได้เลย ฉันจะวางไว้ก่อนนะ ได้เลยพี่ชา ไปกันเถอะ ได้ ว้าวห้องน้ำ <gasps> มีหมวกด้วยฉันชอบมัน <laughs> ว้าวห้องนอน ว้าวดีจัง ห้องนั่งเล่น ชอบจัง เอ๊ะหนูไปด้วย นี่เธอ อะไรเหรอพี่ชา มาดูห้องนี้สิได้เลย <gasps> ห้องนอนมหัศจรรย์เหมือนในเรื่อง คิงกับราชินีเลย ใช่นะ ลงก็เถอะได้เลย ห้องครัวสำหรับเล็กๆครัวเล็กๆวิวตรงนี้ฉันน่ะชอบมากเลย ใช่มือถือเครื่องใหม่ <gasps> มือถือเครื่องใหม่เหรอดีมาก ฉันก็มีมือถือเหมือนกันนะ นี่อยู่นี่ ว้าวฉันจะเอาเครื่องนี้ ได้สิ ใครโทรมาน่ะอ๋อ มาเร็วมาเร็วอ๋อสวัสดีค่ะ เจ้าของโรงแรมที่นี่เหรอคะ เฮ้ยเจ้าของโรงแรมไม่อยู่เหรอคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเล่าให้ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ อะไรเหรอเจ้าของโรงแรมเขาไม่อยู่แล้วเราก็ทำอะไรก็ได้สิ ใช่ ไป พวกเรา มาอยู่ที่โรงแรมนี้กันเถอะได้ <gasps> มืดแล้ว จริงด้วยเราไปอาบน้ำกันเถอะได้เลย ลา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  ดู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  ใส่ชุดเตรียมจะอาบน้ำแล้วได้เลย วิวแล้ววิว สบายจัง โอ้ เสร็จแล้ว เธอมา ได้ แป๊บนึงนะ ฉันใส่เสื้อเสร็จแล้วตาเธอแล้ว โอเค ใส่เสื้อได้ดีมากนั้นเราเก็บผ้าเช็ดตัวดีกว่า แขวนไว้ด้านนี้ อ่ะตาเธอแขนได้เลย ชื่อปะ ขอโทษ โอเคเธอใส่นี้ไป เข้าใจนะได้เลยเอา ไปนอนกันเถอะได้ ห้องนี้ใครนอนล่ะ ไม่เป็นไรหรอก ก็ได้ นอนห้องนี้สิใหญ่โตที่สุด ไปเลย ชิบ ฉันจะนอนห้องใน ฮะกระโจกกระโจ นี่พี่ชาตื่นแล้วเช้าแล้ว ตื่นแล้ว จริงเหรอเย้ ปุ้ม เอามา ปุ้ม เอา เย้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 ปุ้ม ไป อาบน้ำกันเถอะได้ ตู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  ฮ่า ลาลา ใส่ตัวนี้ดู อาบน้ำกันเลย ได้สิ อู้อู้อู้อาบน้ำสบายจังใช่เลยถูกต้องเลยนะ nicha ลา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  อาบน้ำเสร็จแล้วใส่เสื้อกันเอาเลย ฉันใส่เสร็จแล้วตาเธอบ้าง เสร็จแล้วเราไปทานข้าวกันไหม ได้ เสร็จแล้วไปกันเถอะ ได้ เอาทำไมพนักงานไม่อยู่ก็บอกแล้วไงเมื่อคืนเขาบอกว่าเขาไม่อยู่ จริงด้วย ไม่มีใครอยู่สักคนหนึ่งเลยใช่เฮ้ยแม่ขาก็ไม่อยู่ อุ้ยชุดว่ายน้ำนี้ดูดีจังปุ๊บ ฉันสวย perfect ไหมจ๊ะ สวยสิ บอกแล้ว เฮ้ยครีมกันแดด อุ้ย ยาสีแปรงสีฟันไหม ฮะแต่เราไม่มีเจ้าของร้านนะ ไม่เป็นหรอก ไม่เป็นได้ไงเดี๋ยวก็ตำรวจจับเยอะหรอกขโมยของอ่ะ จริงเหรอ ก็ได้ไปกินข้าวกัน ฉันจะไปเอาจาน นี่ให้เธอก่อนเลย ขอบใจ ยุบปี แล้วไป ฉันจะไปกินอะไรดี ว้าวสเต็ก เอาสเต็กดีกว่าสเต็กทอดก่อน โอเค เป็นอะไรเนี่ย ฮะ งั้นเรามากินของกัน อะไรดีอ่ะ ขนมปังใส่ไข่ ก็คือว่าเธอต้องให้ฉันแล้วเธอให้แล้วฉันให้เธอได้ ได้สิแน่นอน ก็จะเอาไส้กรอก เธอน่าจะชอบนี่หน้าตา โอเคฉันคิดว่าเธอน่าจะชอบสเต็ก น้ำชา เอาไป น้ำชาโคลาคิลา เธอชอบน่าจะชอบสเต็ก แล้วก็ไส้กรอกอ่ะ นี่เอาไป นี่นะของเธอ ขอบใจ สลับกันนะ ได้สิทำไมจะไม่สลับกันล่ะ เอาไปของเธอเลย ขอบใจ สเต็กฉัน สเต็ก ซูชิ ของฉันนะ ได้สิ กินกันกินกัน ซูชิอร่อยนะ อร่อยจัง ฉันขอกินหน่อย เนี่ยอร่อยจัง ใช่ฉันบอกแล้วไง หวานแล้วก็ อร่อยด้วย ใช่สิ อร่อยมาก ใช่สิ ร้านเนี้ยอร่อยมากเลยยำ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  ให้กินไหมยำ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  ค่ะสเต็กดีมากให้คำมากสิ อร่อยมากฉันอยากมากินร้านนี้ทุกวัน ไม่ได้หรอกมันไม่ใช่ร้านล่ะมันคือ ร้านอาหารของโรงแรมน่ะ อุ้ยมีหน้าที่ดูวิวด้วย อาบชายทะเลด้านนู้นด้วยนะ ฉันอยากมานอนตรงเนี้ย ไปกลับบ้านกันได้ เปิดไฟ เอาพี่ชา เธออยู่นี่ไป กลับรถแล้วนะ ได้ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบน ฮ่า ไป ได้ มืดแล้วเหรอ ใช่ ไม่เป็นไรหรอก เปิดไฟแล้ว เช้าอีกแล้วมา เปิดทีวีกัน <gasps> โรงแรมนี้ดีนะ ใช่ ฉันอยากไปมาก มีเหมือนที่เราเคยมีแล้วนี่ <gasps> ร้านนี้เหรอ ดูดี <gasps> เฮ้ย อย่าลืมกดไลค์อ๋อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เฮ้ย อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างเลยค่ะ ใช่ค่ะ บ๊ายบาย วู้ โรงแรมนี้ดีสุดๆเลย